อันนี้น้ำพริกข่า
อันนี้อะไรเอ่ย
เหรอ
อันนี้อะไรครับ
ให้ให้เติร์กเป็นคนแนะนำ
เติร์กน้องเติร์กอันนี้อะไรครับ
อันนี้อ่อม
อ่อม
หมู
อ่อมหมู อันนี้
ลาบ
ลาบหมู
ลาบ
ลาบเนื้อ
ควาย
อันนี้ล่ะครับ
อันนี้ก็ลาบ
ลาบดิบนะ
ดิบ
ใช่
อันนี้ก็
แหนมแหนมหมกไข่
แหนมหมกไข่อ๋อ แล้วก็ตำถั่ว อันนี้อะไรครับ
จออันนี้จอผักกาด
จอผักกาดผักกาดดองวะ
เออผักกาดผักผักกาดปกติฮะ
ผักส้ม อ๋อจอผักกาดนะ
ซูชิเมืองไทย
อันนี้หมู อันนี้ก็ลาบครับ เมื่อวานกินมาแล้ว อันนี้
เห็ดนางฟ้านึ่ง
โอเคครับ
แล้วก็มาด่า
แม่ครับ ลาบจิ้นควายดิบแม่ ที่แม่ห้ามกินอะผมสั่งมาแล้วนะแต่ไม่กินหรอก
เอาไปคั่ว
เดี๋ยวเอาไปคั่วเดี๋ยวให้น้องเติร์ก
น้ำโซดาเนาะน้ำโซดาไหม
ครับเอา นี่ครับ ลาบจิ้นควาย เดี๋ยวชิมหน่อยดิ
อร่อย
ลาบจิ้นควายนะ อร่อย อร่อย อร่อยมากเลย มีมะแขวนด้วย อ่าส่วนอีกเมนูนึงที่อร่อยครับ ก็นะครับ อันนี้ หมูย่างนะ
เป็นคอเป็นอะไรนะนี่คาง
หน้ากากหมูอะ
นะคะ
หน้ากากหมูย่าง อร่อยมากครับ เอ๊ะ
มึงรู้อีอ้วนมันสั่ง
อะไรนะยู
จอผักกาด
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 มันบอกกูสั่งให้มึงกินกูไม่เห็นรู้เรื่อง
ชิมก่อน
แล้วก็สั่งให้ทำชิมอะแกงภาคเหนือ
หน้าตาคล้ายๆกับเอ่อ
คือไอ
ร้านข้าวต้มเหรอเรื่องอะไรนะ จับฉ่าย <laughs> อ่าเดี๋ยวชิมดูดิ
อืม
หวาน
อารมณ์เดียวกับจับฉ่ายครับ อร่อยทุกอย่างร้านนี้
พี่กระดาษก็ใส่มาเลย
เออ
ความไม่ยาก
<laughs> อันนี้เป็น อันนี้ตำส้มโอครับ
ด้วยความไม่ยาก
ใส่น้ำปู
หืม
กินกับใบเอ่อชะพู อร่อยดี
ขี่มอไซค์ไปหน้ามอ
สวัสดีครับก็ หลังจากเรารอมาชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็มาแล้วครับหม่าล่า เดี๋ยวมาชิมกันฮะหม่าล่าคืออะไร
หม่าล่าคือพริกชนิดนี้ค่ะ นี่
อ๋อเหรอ
รสชาติชดารินชนิดหนึ่ง
รสชาติจะเด้าลิ้นเออ
ใช่ แล้วก็เขาก็จะเอาทายตรงนี้เอ
อ่า
อ
อ่า
แล้วก็จะกินกับ
แล้วก็กิน
ต่างๆนานา
มามากินเลย เดี๋ยวผมชิม ผมชิม
ชอบเผ็ดไหมถ้าชอบเผ็ดแตะเลยค่ะ อันนี้สั่งมีเดียมนะ
ผมเอานี้ก่อน หมูสามชั้น
อันนี้หมูสามชั้น
คือสั่งไว้แล้วเขาจะไปย่างให้ เดี๋ยวผมดมก่อนนะ หอมเครื่องเทศ คล้ายๆบาร์บีคิว แล้วก็จิ้มหม่าล่าใช่ไหม
ใช่ พริกหม่าล่า
หม่าล่าพริกหม่าล่า โอ้โดนโดนคุณผู้ชมโดน ผมตามด้วยพริกหวาน
ฮะ เดี๋ยวดึงออกเดี๋ยวดึงออก
ผมตามด้วย เนี่ย อะไรล่ะ
มะ
กระเจี๊ยบ
มะเขือหมื่น
กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียว อ่าทำไมมันเป็นเงาเงาอย่างนี้มันใช้แอปหรือเปล่า ครับ อร่อยมาก ยอด oyster อยู่ไหน
สะอาดค่ะ
อันนี้มันเป็นเบคอน พันเอ่อน่าจะเป็นเอ่อกุ้ยช่ายนะฮะ เด้าลิ้นมากมาย อ่าเนี่ย อร่อยอร่อย
ระยะเวลาที่จะมารอก็
อันนี้เป็นอันนี้เป็นอะไรนะผักอะไรนะเนี่ย
หอมต้นอะไรนะต้นหอมต้นลีกต้นลีกเออต้นหอม
ความยักษ์
หอมยักษ์ยักษ์
ญี่ปุ่น
celery ป่ะ ไม่ใช่
หอมญี่ปุ่นหอมญี่ปุ่นค่ะ
หอมญี่ปุ่น อ๋อ ครับ
นี่เบคอน
อร่อยอร่อย มีหมดเครื่องนงเครื่องใน แต่ผมไม่กินนะจะอร่อย ครับผมตอนนี้ก็ ชุดแรกก็เหลือแค่นี้ครับ ชุดใหม่มาอีกแล้ว เผ็ดมาก บอกเลย แต่อร่อยมากเหมือนกัน อ่า <coughs> ตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งทางครับก็ พวกก็ เริ่มหน้าแดงกันแล้วครับ เพราะว่า นะตอนแรกกินเร็วมากตอนนี้ อร่อยมากครับ แต่ระวังนะมันเผ็ด อ่าเขาจะมีให้สั่งเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมาก อันนี้เราสั่งเผ็ดกลางแล้วนะเออนะครับ ใครจะมากินก็ นะ อย่าไปสั่งเลยเผ็ดมากอ่ะเออ <laughs> แล้วอย่าสั่งเยอะ <laughs> เออ
เริ่มเหี่ยเริ่มเหี่ย
รอชั่วโมงครึ่งไง เลยสั่งเยอะ นะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ความรู้สึก อ่า
กินมาด้วยกันกินกับชา
ต้องชานะ ชาฉุยฟงนะฮะ มันมันบูดนิดนึงมีฟอง <laughs> อ่ะ
นี่นะ
ซัดไป เดือดจ้า อ่า
หวานมากเออ
<laughs>
มาต้องกินสั่งเผ็ดสุดเลยเออจริงๆอร่อย
เป็นไงบ้าง
มองกล้องไหนอ่ะกล้อง
<laughs> เป็นไง
เผ็ด
เผ็ดนะ
ชาลิ้นหมดแล้วเนี่ย
ชาลิ้น แต่เราต้องนั่นเราจะต้องกินต่อไปแหละ โอ้ เป็นไงเป็นไง
เผ็ดมาก
<laughs> เผ็ดแบบไหนเผ็ดแบบไหนอธิบาย
เผ็ด เผ็ดแสบๆทั่วปากเหมือนเครื่องเทศอะไรสักอย่าง
แล้วอร่อยไหมอ่ะ
อร่อยแต่เผ็ดทรมานอร่อยแบบทรมาน
อ่าอร่อยแต่เผ็ดนะ โอเค